บีบเข้าไป บีบน้ำตาลงบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ เธอขอโทษเรื่องวันนั้นที่เคยทำผิดกับฉัน แล้วยกโทษให้เธอได้ไหม น่าเห็นใจ เธอได้น่าเศร้าเราเรื่องเขาฉันเองก็เห็นใจ แต่ถ้าเธอยังเป็นสุข แต่ถ้าเธอยังมีเขา แล้วเธอจะกลับมาหาฉันไหม ก็ตอนนั้นฉันขอให้เธออยู่ เธอก็รู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหมที่รัก อ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมา อ้าวเฮ้ย อย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่า อย่ามัวเสียเวลาเพราะเขาทำไมที่เธอไม่มีวันได้คืน